สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูมาชม kobelco SK 135 SR ครับ ตัวนี้ SR 135 SR เก่านอก 4 ปีพี่น้อง เก่านอก 4 ปี เดินมาลุยงาน รับจ็อบนะครับ YY 03 นะครับ ตัวนี้ YY 03 ช่วงล่างเต็มครับ โซ่นั้น 60 พี่น้อง ตัวเดินไฮแดด เดิมทุกอย่างไฟฟ้าเต็มครับ ไฟฟ้าอยู่ครบ แอร์เย็นฉ่ำ นี่เดินมาลุยงานครับ sprocket โซ่นี่ เต็มนะครับ เอามาท่านใดที่ชื่นชอบยังโสดนะพี่น้องยังโสด เห็นบอกว่าเจ้าของเปิดอยู่ 69 นะครับ 69.5 โอ้ หรือว่า 69 ประมาณ 69.5 นะครับ โอ้ฝนจะตกด้วย ตอนนี้ก็ จัดเต็มครับ ช่วงล่างเต็ม เครื่องยนต์นั้นดีมากครับ 4BD 1 ไม่เคยแกะน็อตเก่านอก 4 ปี บูมอาร์มไม่มีปะครับ เอวแน่น ปั๊มคาวาซากิ K3V 63 ครับเจแปน ท่านใดที่ชื่นชอบหรือว่า เอาไปใช้งานก่อสร้างครับ บูสลักนั้นเต็มครับ ระบบเต็มแน่น ทุกจุด แอร์เย็นฉ่ำ แล้วก็ไฟฟ้าครบนะครับ ไฟฟ้าครบ โซ่ที่ใช้ไปเลยอีก3ฤดูกาล โอ้กระบอกอาจจะดังหน่อยเพราะว่า ฝนตกนะฝนตก นะครับ ฝนตก จะเปียกบ้าง นี่ครับ กระจก อยู่ครบ ไฟฟ้าดี พูดถึงว่าระบบอยู่เต็มนะครับ สนใจก็ 0982723752 ครับ 135 SR นะพี่น้อง YY03 4BD1 4 สูบเทอร์โบ roller นั้น ครบชุดครับ เฟรมไม่มีผุ นะครับ <laughs> เดี๋ยวฝนตกอาจจะลื่นหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่าแฉะ ตัวเดินไฮแดด ก็เครื่องไม่ได้เร่งเต็มที่นะครับ ถือว่าโอเคเอวแน่น อ่ะ เคลียริ่งให้พี่น้องได้ชมหน่อย ท่านใดได้ชื่นชอบก็สอบถามได้ครับ 0982723752 YY03 เก่าญี่ปุ่น 4 ปี นะครับ เปิดอยู่ที่ 69.5 นะครับพร้อมใช้งานพี่น้องพร้อมใช้งาน งานก่อสร้างในเมืองในไรนี่ สบายมากครับ ข้างในก็แอร์เย็น แล้วก็ไฟฟ้าเต็มนะครับ ระบบเต็ม ตอนซื้อเก่านอกซื้อมาล้าน น่าจะประมาณ1.5 ล้านนะครับ นี่ครับสีเดิมๆไม่ต้องไม่เคยทำสี เดี๋ยวจะเคลียร์ริ่ง นะครับส่วนทรงองค์เอวล้อน้องสีเดิมๆนะครับ สีเดิมๆเลย เคลียริ่งหน่อยครับ มาดูพลังครับนะ แรงไม่แรง ตรงนี้มีสายไฟก็ต้องเบาๆพี่น้อง สนใจ 0982723752 ครับ kobelco SK 135 SR นะครับ เก่าญี่ปุ่น 4 ปี แอร์เย็นไฟฟ้าครบ ไม่มีที่ติครับ โอ้คุณยายมาชมด้วย เปิดอยู่ที่ 69.5 นะครับ มาต่อรองเอา 0982723752 ตรงนี้เคลียริ่งนะครับ จะขาย ไก่ทอดไก่ย่างนะครับข้าวเหนียวไก่ย่าง โอ้ โอ้ปิดปากท่อ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้จะทำที่ ขายไก่ย่างครับพี่น้อง ปุงกีก็มีที่เกาะพร้อมนะครับ135 135เต็มนะพี่น้อง มาดูบันท้าย โซ่นี่เต็มครับ แล้วก็ใบแท็กเต็ม แอร์เย็นคือเอาไปใช้งานได้เลยครับ69.5 ชื่นชอบแบบเครื่องไม่เคยแกะน็อตครับ นะ ปั๊มเค ปั๊มวี 63 Japan ครับ ก็ ดูเอาครับพี่น้อง บูมอาร์มไม่มีปะ กระบอกไฮดรอลิกไม่มีรั่วซึมครับ สนใจ 0982723752 มาดูได้ครับ งานเคลียริ่งนะพี่น้อง รับงานเคลียริ่งท่านใดชื่นชอบก็ สอบถามได้ สีเดิมๆ สีเดิมๆนะครับ เคลียริ่งให้ดู สุดๆไปเลยครับ ปั๊มนี่สีดำนะพี่น้อง ระวังสายไฟนะลูกพี่ ตรงนี้จะขาย ไก่นะครับ ตัดมาให้ โดยรวมแล้วก็โอเคพี่น้อง นะครับ ชั่วโมงบินนั้นยังบินอยู่ครับอยู่ชั่วโมงนี่หมื่นกว่านะครับตัวนี้ YY 03จัดให้ครับ <laughs> เดี๋ยวหลบก่อน สภาพโดยรวมแล้วกิ๊กครับ ก็ไฟฟ้าอยู่เต็มระบบไฟฟ้า แล้วก็ ช่วงล่างก็เต็มครับนะใช้งานได้เลย เอาไป ใช้งานได้เลยครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ